ผมขอเกาะกระแสพี่โน้ตหน่อยนะครับ แต่ของผมคือนิสสันโนตนะครับ ผมไม่ไหวกับมันแล้วจริงๆนะครับ ใครก็ได้มาช่วยซื้อมันไปทีปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้ท็อปสุด push start ด้วย หนึ่งจุดสอง วี แอล ผ่อนแค่ หกพัน ตลอดอายุสัญญา สบายๆตรวจรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมได้รถคุณภาพเกรด A แบบนี้เลย แหมกุญแจครบ สอง ดอกด้วยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction บลูทูธ entertainment จัดเต็มให้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าในตัว ฟังก์ชันล็อกเลนเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน กิโลคอนโซลเนียนๆ แอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่งวิทยุ Kenwood ดี วี ดี มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ แล้วก็กล้อง สามร้อยสิบ องศาให้แบบนี้กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงออโต้ด้วยแอร์ดิจิตอลนะครับ จอแสดงผลของแอร์เป็นสีส้มเกียร์ออโต้ มี shift lock โอดงโอไดจอดแปะได้หมดนะครับ เบาะผ้าเดิมจากโรงงานทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดทั้งหน้าและหลังเลย ส่วนภายนอกคันนี้นะครับ ได้เป็นสีแดงมาไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light ตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งล้อแม็ก สิบห้า นิ้วยาง บี เอฟ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัว สวยไหมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ กันสาดสี่บาน มือเปิดโครเมียม ระบบห้ามเบรกได้มาดิสคู่หน้าข้างหลังเป็นดำฝาท้ายจัดให้เต็มระบบ สปอยเลอร์หลังไฟถึงสามปัดฝนหลัง กล้องมองหลังยื่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทับทิมให้คู่หนึ่ง ส่วนนี้ห้องเครื่องนะครับ คันนี้สมที่ได้คุณภาพเกรด A น็อตฝากระโปรงวินโค้ดอยู่ครบหมดทุกจุดทุกตำแหน่งแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเบ้าโช้คเดิมๆด้วยเครื่องแห้งๆสามสูบเรียงวางขวางแบบขับหน้าอย่างนี้ประหยัดสุดๆแบตเตอรี่ จี เอส ระบบเบรก เอ บี เอส ผ่อนสบายๆ หกพัน สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน